เวลาเราพูดถึงเรื่องลงทุนระยะยาวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงการเลือกหุ้นเด็ด ๆ ใช่ไหมครับ แต่เอ๊ะเคยได้ยินคำว่าการ รีบาลานซ์พอร์ต กันบ้างหรือเปล่า ชื่อมันอาจจะฟังดูเอ่อไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่เชื่อผมเถอะครับว่าไอ้กลยุทธ์ที่หลายคนมองข้ามเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยให้เราคุมความเสี่ยงแล้วก็ไปถึงเป้าหมายได้จริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันครับว่ามันคืออะไรแล้วมันทำงานยังไงกันแน่ ต้องเริ่มจากความจริงข้อหนึ่งก่อนเลยครับ ที่หลาย ๆ คนอาจจะลืมไป ก็คือพอร์ตการลงทุนที่เราจัดเอาไว้อย่างดีเนี่ยนะ จริง ๆ แล้วมันไม่เคยหยุดนิ่งเลย ตลาดมันขึ้นขึ้นลงลงทุกวันใช่ไหมครับ แล้วการเคลื่อนไหวของตลาดนี่แหละ ที่มันกำลังค่อย ๆ เปลี่ยนสัดส่วน ค่อย ๆ เปลี่ยนความเสี่ยงในพอร์ตของเราไปทีละนิดทีละนิด โดยที่บางทีเราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำไป เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น อ่ะ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่าตอนแรกเลยเนี่ย เราจัดพอร์ตแบบโอ้โห คลาสสิกสุดๆ ไปเลย คือลงทุนในหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เพื่อการเติบโตใช่ไหมครับ แล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปอยู่ในตราสารหนี้เพื่อความมั่นคง อืม เรียกได้ว่าเป็นสัดส่วนทองคำเลยล่ะ ที่มันเป๊ะเหมาะกับระดับความเสี่ยงที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลย แต่แล้วเวลาผ่านไป หนึ่ง ปี ปรากฏว่าตลาดหุ้นมันบูมมาก บูมแบบสุดๆ ไปเลย ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือไอ้หุ้นในพอร์ตที่เคยมีอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ มันโต โตจนกลายเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตไปแล้ว โดยอัตโนมัติเลยนะครับ กลายเป็นว่าตอนนี้พอร์ตของเรามันเสี่ยงกว่าแผนที่วางไว้ตอนแรกแบบคนละเรื่องเลย ปรากฏการณ์แบบนี้แหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า portfolio drift คือพอร์ตมันค่อยๆ ไถล เบี่ยงเบนไปจากเป้าหมายเดิมของเรามันเอง ทีนี้พอพอร์ตมัน drift ไปแบบนี้คำถามคือ แล้วจะดึงมันกลับมายังไงคำตอบก็คือการ rebalance นั่นเองครับ มันคือการที่เราต้องลงมือทำอย่างมีวินัยนะ เพื่อกลับมาคุมเกมทำให้พอร์ตมันเป็นของเราอีกครั้ง ไม่ใช่ปล่อยให้ตลาดเป็นคนกำหนดทิศทางให้เรา ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ การ รีบาลานซ์มันก็เหมือนการจัดระเบียบพอร์ตใหม่นั่นแหละครับ คือเราจะขายสินทรัพย์ในส่วนที่มันโต โตจนเกินสัดส่วนที่วางแผนไว้ แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นแหละไปซื้อสินทรัพย์ในส่วนที่สัดส่วนมันยังขาดอยู่ เพื่อดึงทุกอย่างให้กลับมาที่จุดเริ่มต้น กลับมาที่แผนเดิมของเราแบบเป๊ะๆเลย แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆเลยนะครับ หัวใจของการ รีบาลานซ์เนี่ยนะ มันไม่ใช่การพยายามทำกำไรให้ได้สูงสุดนะครับ ไม่ใช่เลย แต่เป้าหมายหลักของมันคือการควบคุมความเสี่ยง ให้อยู่ในระดับที่เราสบายใจ และที่สำคัญคือมันเป็นการสร้างวินัยให้เราทำตามแผนที่วางไว้ ไม่ใช่แบบวอกแวกไปตามอารมณ์ของตลาด คำพูดอมตะของวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ย ผมว่ามันสรุปจิตวิทยาของการ รีบาลานซ์ได้ดีที่สุดเลยจริง ๆ นะครับ เพราะการ รีบาลานซ์เนี่ยมันเหมือนบังคับให้เราทำในสิ่งที่มันสวนทางกับความรู้สึกของคนส่วนใหญ่เลย คืออะไรครับ คือการขายหุ้นที่กำลังขึ้น ในตอนที่คนอื่นกำลังโลภเพื่อล็อกกำไรออกมา แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นไปช้อนซื้อสินทรัพย์ที่ราคามันกำลังลง ในตอนที่คนอื่นกำลังกลัว พูดง่ายๆ มันคือการบังคับให้เราซื้อถูกขายแพงอย่างเป็นระบบนั่นเองครับ โอเค พอเข้าใจคอนเซปต์กันแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วต้องทำยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ย กลยุทธ์ที่เขานิยมใช้กันจะมีอยู่ สอง แบบหลักๆ ครับ วิธีแรกนะครับ เรียกว่าแบบตามเวลา อันนี้ให้ลองนึกภาพเหมือนเราตั้งนาฬิกาปลุกเลยครับ คือกำหนดไปเลยว่าจะเช็คพอร์ต จะปรับพอร์ตทุกไตรมาสหรือทุกๆ ครึ่งปี หรือทุกปีก็ว่าไป ง่ายๆ ตรงๆ ไม่ต้องคิดเยอะ ส่วนวิธีที่ สอง คือแบบตามเกณฑ์ครับ อันนี้จะเหมือนกันตั้งระบบเตือนภัยมากกว่าครับ คือเราจะยังไม่ทำอะไรเลยจนกว่าสัดส่วนสินทรัพย์ตัวไหนตัวหนึ่ง มันจะเบี่ยงเบนไปจากแผนเกินจุดที่เรากำหนดไว้ เช่น เกินบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ ค่อยลงมือทำ แบบนี้ก็จะมีความยืดหยุ่นกว่าครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ ผมว่าหลายคนคงเริ่มคิดในใจแล้วแหละว่า เฮ้ย มันฟังดูดีนะ แต่ในโลกความเป็นจริงเนี่ย มันได้ผลจริงเหรอ อืม เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดกันลอยๆ เราจะไปดูข้อมูลจริง ๆ กันเลยดีกว่าว่า ทฤษฎีนี้มันพิสูจน์ตัวเองได้แค่ไหน ทีนี้เราจะไปอ้างอิงจากงานวิจัยชิ้นใหญ่ของแวนการ์ดกันเลยนะครับ ซึ่งก็ถือเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือที่สุดในวงการแล้วล่ะ ที่สำคัญคือเขาไม่ได้ดูข้อมูลแค่ปี สอง ปีนะครับ แต่นี่คือการย้อนกลับไปวิเคราะห์ข้อมูลตลาดนานถึง แปดสิบ ปี เพื่อหาคำตอบให้ได้ว่าไอการ rebalance เนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ หรือเปล่า อ่ะ ลองมาดูข้อมูลในตารางนี้กันนะครับ จุดที่มันน่าทึ่งมากๆเลยคือ ถ้าเรามองแค่ช่องผลตอบแทนต่อปีเนี่ยนะ จะเห็นว่ามันแทบไม่ต่างกันเลย แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ใกล้กันมาก แต่แต่ลองเลื่อนสายตาไปดูที่คอลัมน์ความผันผวน หรือก็คือความเสี่ยงสิครับ เห็นอะไรไหมครับ พอร์ตที่ไม่รีบาลานซ์เลย ช่องขวาสุดเนี่ย ความเสี่ยงมันพุ่งขึ้นไปสูงกว่าชาวบ้านเขาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ แถมสัดส่วนหุ้นก็เพี้ยนไปอยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ คือหลักฐานชั้นดีที่บอกเราว่าการรีบาลานซ์อาจจะไม่ได้ทำให้รวยขึ้นทันตาเห็นก็จริง แต่มันช่วยคุมความเสี่ยงได้แบบมหาศาลเลย โอเค ข้อมูล แปดสิบ ปีที่แล้ว บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวไปหน่อย งั้นเราลองมาทดสอบกับสนามที่เรียกได้ว่าโหดที่สุดในยุคนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือตลาดคริปโต มาดูกันซิว่ากลยุทธ์เก่าแก่อันนี้เนี่ย มันจะยังใช้ได้ผลกับสินทรัพย์ที่มันผันผวนแบบสุดขั้วอย่างนี้อยู่หรือเปล่า โอ้โห ดูผลลัพธ์นี่สิครับ คือมันชัดเจนแบบต้องอธิบายอะไรเยอะเลย ในช่วงตลาดหมีที่มันเลวร้ายสุดๆ นะครับ พอร์ตที่แค่ถือเฉยๆ หรือที่เรียกว่า buy and hold เนี่ย ดิ่งลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แต่พอร์ตที่ทำ rebalance อย่างมีวินัยเนี่ย กลับลดความเสียหายสูงสุดลงมาเหลือแค่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอง เฮ้ย นี่มันคือความแตกต่างระหว่างการเจ็บหนักกับแค่ถลอกเลยนะครับเนี่ย ตัวเลขนี้แหละครับ คือบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดแล้ว การรีบาลานซ์มันช่วยลดแรงกระแทกในช่วงวิกฤตได้ถึง สี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ย้ำอีกทีนะครับ มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารวยเร็วขึ้น แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันชั้นดีเลย ที่ช่วยให้พอร์ตของเราไม่พังทลายลงไป ในวันที่ตลาดมันเลวร้ายที่สุด และนี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริงของการบริหารความเสี่ยง พอเราเห็นข้อมูลทั้งหมดนี้แล้วก็น่าจะเริ่มเข้าใจกันแล้วนะครับว่า เป้าหมายที่แท้จริงของการ rebalance เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขผลตอบแทนอย่างเดียว แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก งั้นเรามาทุบความเข้าใจผิดที่เจอบ่อยๆ กันอีกสักรอบนะครับ หนึ่ง. เป้าหมายมันไม่ใช่การทำกำไรสูงสุด อันนี้ผิด สอง. ไม่จำเป็นต้องทำบ่อยๆ ยิ่งทำบ่อยยิ่งดี อันนี้ก็ผิด เพราะทุกครั้งมันมีต้นทุนนะครับ และ สาม. มันไม่ใช่การจับจังหวะตลาดเลยแม้แต่นิดเดียวจำไว้เลยครับหัวใจของมันมีแค่ สอง อย่างจริง ๆ คือวินัยและการควบคุมความเสี่ยง แค่นั้นเลย ผมว่ามีคำพูดหนึ่งที่สรุปปรัชญาทั้งหมดนี้ได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะ เขาบอกว่าพอร์ตที่ดีจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่พอร์ตที่ให้ผลตอบแทนสูงสุดในปีที่ตลาดมันดีดีๆแต่คือพอร์ตที่มันอยู่รอดได้ในทุกๆ ปีต่างหาก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวเนี่ยนะเขาวัดกันที่การยืนระยะ ไม่ใช่การวิ่งเร็วที่สุดแค่ในบางช่วงสั้น และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับว่า ไอ้แผนการลงทุนที่เราเคยวางเอาไว้อย่างดี ในวันแรกเลยเนี่ย วันนี้หน้าตาของมันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่าที่ผ่านมาเรากำลังปล่อยให้ความผันผวนของตลาด เข้ามาเขียนแผนการลงทุนให้เราใหม่ โดยที่เราไม่รู้ตัวกันอยู่